มันได้เปรียบเรื่องอากาศที่มันทำได้
คือมันได้เปรียบเรื่องอากาศโอเคแต่เรา ถ้าเราทำได้มันได้เปรียบเรื่องความต่างความต่างตรงที่ว่าดินนี้ไม่ค่อยมี
อืม
ถูกไหม
แรงไปตาแรงไปตา สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ไหนๆก็มาเยี่ยม สวนดินดำอีกรอบนะครับ มาดูความคืบหน้าของสวนดินดำหน่อยครับ ตอนนี้ต้นไม้เริ่ม เต็มที่แล้วครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับนี่การลงมือทำนะครับการลงมือทำ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ นี่รักแรกพบนะครับรักแรกพบ
ข้าวมาเพื่อได้รู้นี่เราไม่ได้ว่าไงแล้ว
โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยครับมุมนี้สวยมากเลยครับ
ต้องมีเยอะเกี่ยวกับอะไร
ไปดูความฝันลุงดำหน่อยนะครับ
ความเนื้อมันทำ
วันนี้ใครมาเยี่ยม
ลงมาก็เก็บลูกต่างๆบนลูกรัดลูกกระต่ายลูกนู่นลูกนี่เดี๋ยวมันก็ต้นไม้โตกัน
ง่าย ง่ายง่ายนี่
นี่นายหัวก็คุยกันนะครับความฝันนะครับ
นี่แต่ว่าง่ายนี่น่าย่อมนี่อะไรอย่างเงี้ยมันถึงได้ยังไงได้แต่ วันนั่นแต่วันเลย
อืม
ก็ได้
อืม
คือไงเดียวคือเอาแบบจับช่วยเพื่อนำมาเพื่อนำมานะเพื่อนำมาเล่นเรื่อง
อืมอืม
องค์ประกอบคือมันในทุกเรื่องกันเลยกันนี่ก็ว่าหรือว่าอีพวก
ต้นไม้เต็มนะครับตอนนี้
ไอ้ ใจหน้าจะทำไปพักช่วย คือว่าไงจะทำเป็นพักช่วยแบบออกแบบดีๆทำเป็นพักช่วยแต่ไม่เคยมวยดูว่าคือทำเป็นแปลงอย่างนี้พวกกูแบบที่ออกแบบแล้วมันดีมันมียามีอะไรอย่างไรมีติดปั๊บปั๊บปั๊บเป็นแปลงนะ
อืม
ตั้งกับอิฐมั่งตั้งกับอันมั่งที่เนี่ยไม่อยากทำแบบนั้นหรอกว่า
มันกาไม้ก็คือนะมันชนอยู่เดี๋ยวชนดินดำมันพยายามทับจากต้นไม้ไปก็ได้รู้ไปรู้สึกว่า
อย่า
มันเด่นนะ แต่มันต้องมีหลายจุดที่คนจะต้องมาได้รูปได้โม่ปากเนื้อแต่มันจับชวนผมมันได้เปรียบเรื่องอากาศ
มาแอบ ความฝันนะครับ
มันได้เปรียบเรื่องอากาศที่มันทำได้
คือ มันได้เปรียบเรื่องอากาศโอเคแต่เรา ถ้าเราทำได้มันได้เปรียบเรื่องความต่างความต่างตรงที่ว่าดินนี้ไม่ค่อยมีถ้าเราทำได้มันได้เปรียบเรื่องความต่างความต่างตรงที่ว่าดินนี้ไม่ค่อยมี
อืม อืม อืม
ถูกไหมถูกไหม
แรงไปตา แรงไปตา
นี่เนี่ย นี่ฟังนี่มันก็ช่วยไปเองนะถูกไหมคือพวกนี้ติดเราทำเดือดสมบูรณ์เต็มที่แล้วก็ไล่ตลาดใหญ่ๆ
อืม
ในนี้คือจะเอาแบบเพื่อพอก้าวมาถึง แต่มันไม่เป็นดังใจที่อย่างเราจะทำไม น่าคิดความคิดแรกคืออยากปลูกกล้วยปลูกเปล่าตรงกลางถูกไหมอยากไปเป็นแนวมาเลยแต่ทุกตายตรงกลางนี่จะเป็นดอกไม้ที่สวยงามเลยคือมาถึงก็คือตายดูมาถึงก็คืออยู่ในนั้นช่วยเลย ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่ออกแบบเลย
ตอนนี้วัยรุ่นก็คุยความฝันกันครับ อันนี้วัยรุ่นขนดินนะครับ
แต่
นี่ช่างก่อสร้างนะครับ
ตอนนี้ พอเราแง้มว่าต้อง
อันนี้ช่างทำสวนนะครับ
จุดนึง จุดติดด้วยคือต้องเป็นต้นดินดำเลยจุดติดด้วยคือต้องเป็นต้นดินดำเลยใครดูว่าที่ต้นดินดำเลย